สี่ แนวทางบริหารเงินให้เหลือใช้มากขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Money Trick เมื่อพูดถึงเรื่องเก็บเงิน ข้อมูลบัญชีเงินฝากธนาคารแห่งประเทศไทยพบว่าคนไทยส่วนใหญ่มีเงินเฉลี่ยต่อบัญชี สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ซึ่งคิดเป็น แปดสิบเก้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ของบัญชีออมทรัพย์ของคนไทย สำหรับผู้ที่มียอดเงินในบัญชีเกิน ห้าหมื่น บาท มีจำนวน สิบเอ็ด ล้านบัญชี มียอดฝากรวมทั้งสิ้นประมาณ สิบ ล้านล้านบาท เฉลี่ยยอดฝากต่อบัญชีสูงสุดถึง เก้าแสน บาทต่อหนึ่งบัญชีเลยทีเดียว คำว่ารวยกระจุกจนกระจายก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ทั่วไป ซึ่งขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นี้หลายคนอาจจะตั้งเป้าหมายให้เก็บเงินให้ได้เยอะขึ้น และสำหรับใครที่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงดี อาจเริ่มด้วยสี่แนวทางนี้ครับ หนึ่ง สำรวจค่าใช้จ่าย ลองจดบันทึกค่าใช้จ่ายในแต่ละวันที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะจ่ายด้วยเงินสด ชำระด้วยบัตรเครดิต แล้วมาลองดูสิครับว่ารายจ่ายใดเป็นรายจ่ายที่จำเป็นในการดำรงชีพ หรือรายจ่ายใดไม่จำเป็น เพื่อที่เราจะได้ปรับลดค่าใช้จ่ายในด้านนี้ลง สอง สำรวจหนี้สิน หากปราศจากหนี้ก็จะสามารถก้าวสู่ความร่ำรวยได้อย่างรวดเร็ว แต่หากยังมีหนี้สินอยู่ให้ทำการสรุปรายการหนี้สินทั้งหมด และวางแผนปลดหนี้ให้โดยเร็ว โดยเฉพาะหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เช่น บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล หากมีหนี้บ้านปกติชำระเดือนละครั้ง ก็เพิ่มการชำระงวดกลางเดือนเข้าไปอีก จะสามารถลดดอกเบี้ยโดยรวมได้ และหนี้จะหมดเร็วขึ้น สาม สร้างรายได้เพิ่มเก็บออมให้มากขึ้น ปัจจัยในการสร้างผลตอบแทนให้สูงประกอบด้วยจำนวนเงินต้นคูณระยะเวลาคูณอัตราผลตอบแทน ดังนั้นเมื่อเริ่มเก็บออมช้าจึงจำเป็นต้องเพิ่มจำนวนเงินต้นให้มากพอเพื่อจะได้สู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น และนอกจากจะเก็บออมให้มากขึ้นแล้ว หากมีความสามารถพิเศษก็ควรใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการหารายได้เสริม สี่ ต่อยอดเงินบริหารการเงินการลงทุนสู่เป้าหมาย เมื่อมีเงินเหลือจากการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หนี้สินลดลงและปราศจากหนี้สินในที่สุด มีรายได้เพิ่มขึ้นและเงินเก็บเพิ่มขึ้นแล้ว เราก็สามารถนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ตามที่วางแผนเอาไว้เพื่อต่อยอดผลตอบแทน ถึงแม้ว่าจะไม่มีคำว่าสายกับการวางแผนการเงิน แต่ถ้าหากเริ่มช้าก็จะหนักเงินที่จะต้องแบ่งมาออมในแต่ละเดือน เพราะยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าต้องการมีเงินเก็บไว้ใช้วัยเกษียณให้เพียงพอไปจนถึงวันสิ้นลมหายใจ ก็ต้องลงทุนในแต่ละเดือนไม่ใช่หลักร้อยหลักพัน แต่อาจจะเป็นหลักหมื่น ดังนั้นควรเริ่มต้นกันตั้งแต่เนิ่นๆ และลงมือทำทันที ขอขอบคุณบทความดีๆจาก All Money สำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเงิน การลงทุน หรือแรงบันดาลใจในการออมเงิน ฝากกดติดตามช่อง The Money Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ